วันนี้มาติดตามเรื่องราวของสมรภูมิเอียดรังในสงครามเวียดนาม ซึ่งเป็นการปะทะกันครั้งแรกของกองกำลังสหรัฐอเมริกา และกองกำลังของกองทัพเวียดนามเหนือ การรบในครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ถึงความกล้าหาญของกำลังพลทั้งสองฝ่ายไปอีกตราบนานเท่านาน ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ประธานาธิบดีลินดอน บีจอห์นสันของสหรัฐอเมริกา ได้สั่งการให้กองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศ ที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ เพียงไม่ถึงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา โดยนำกำลังพลจากกองพลจู่โจมทางอากาศที่ สิบเอ็ด และกองพลทหารราบที่สอง มาสนธิกำลังกัน กองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศ มีผู้บัญชาการกองพลคือพลตรีเฮอร์รี่ ดับเบิลยู โอ คินนาร์ด ผู้มีความกระตือรือร้นอย่างมาก ที่จะนำหน่วยของเขาเข้าปฏิบัติภารกิจการรบในเวียดนาม แนวคิดทหารราบอากาศเกิดขึ้นในช่วงต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง โดยนายโรเบิร์ต แมคนามารา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา ผู้ต้องการให้จัดตั้งกองกำลังเคลื่อนที่ทางอากาศ หรือ Air Mobility Command เพื่อขนส่งทหารเป็นกลุ่มก้อนเข้าสู่พื้นที่การรบโดยทางอากาศ แต่ต้องไม่ใช่การกระโดดร่ม ซึ่งมีความเสี่ยงสูง จึงได้มีการกำหนดแผนการใช้กองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และกองพลน้อยส่งทางอากาศที่ หนึ่งเจ็ดสาม เป็นหน่วยหลัก โดยช่วงแรกให้ใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เป็นพาหนะ ในการลำเลียงกำลังพลเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายเท่านั้น แต่ต่อมากองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศ หรือ First Cavalry Division Air Mobile ได้หันมาใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ทุกรูปแบบ ทั้งการโจมตีทางอากาศโดยการติดอาวุธยิงสนับสนุนนานาชนิดบนเครื่องบินในลักษณะเรือปืนหรือ gunship ตลอดจนใช้ในการขนส่งกำลังทหาร การขนส่งยุทโธปกรณ์ เช่น ปืนใหญ่ รถยนต์ อีกทั้งยังใช้ในภารกิจการลาดตระเวนหาข่าว การปฏิบัติการดังกล่าว ได้รับการพิสูจน์ว่าส่งผลให้ขีดความสามารถในการทำลายล้างของสหรัฐอเมริกามีสูงมาก นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝ่ายเวียดกงและเวียดนามเหนือยังคงสงวนท่าทีในการตอบโต้ต่อกองกำลังเคลื่อนที่ทางอากาศของสหรัฐอเมริกา กองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศของสหรัฐนั้น มีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มากกว่า สี่ร้อย ลำ ประกอบไปด้วยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบบ ยู เอช หนึ่ง Huey ทำหน้าที่ในการลำเลียงกำลังพล และเป็นป้อมปืนลอยฟ้าโจมตีภาคพื้นดิน นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบบ ซี เอช สี่สิบเจ็ด Chinook และ ซี เอช ห้าสิบสี่ Flying Crane เพื่อใช้ในภารกิจขนส่งยุทโธปกรณ์ขนาดหนักพลตรีคินนาร์ดมีกำลังพลของเขาทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นาย และยานพาหนะประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คัน หน่วยนี้ได้ถูกส่งเข้าปฏิบัติภารกิจในเวียดนามใต้ ในช่วงต้นเดือนกันยายน ของปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงแรกนั้นพลเอกเวสต์มอร์แลนด์สั่งการให้แบ่งแยกหน่วยของกองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศซึ่งประกอบไปด้วยกองพลน้อยจำนวนสามกองพลน้อยออกเป็นสามส่วนแล้วให้กองพลน้อยทั้งหมดกระจายไปอยู่ในภูมิประเทศต่างๆทั่วทั้งเวียดนามใต้แต่พลตรีคินนาดโต้แย้งว่าหน่วยของเขาจำเป็นจะต้องอยู่รวมกันหรืออย่างน้อยต้องอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันเพื่อดำรงไว้ซึ่งขีดความสามารถในการส่งทางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์ดังนั้นพลเอกวิลเลียมเวสต์มอร์แลนด์จึงได้สั่งการให้กองพลดังกล่าวเข้าประจำที่มั่นอยู่ที่เมืองอานแคซึ่งอยู่ทางตอนกลางของเวียดนามใต้โดยมีการก่อสร้างสนามบินเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่เพื่อรองรับเครื่องบินจำนวนมากต่อมาทหารอเมริกันเรียกสนามบินแห่งนี้ว่าสนามกอล์ฟหรือ Golf Course การก่อสร้างสนามบินเฮลิคอปเตอร์นี้เสร็จสิ้นลงในปลายเดือนสิงหาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ชุดแรกได้บินเข้ามายังสนามบินดังกล่าวในวันที่ สิบสี่ กันยายนของปีเดียวกัน พื้นที่ปฏิบัติการของกองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศอยู่ทางตอนกลางของเวียดนามใต้ได้รับการจับตามองว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเคลื่อนไหวของหน่วยเวียดกงหรือแม้กระทั่งหน่วยทหารหลักของเวียดนามเหนือที่แทรกซึมผ่านเส้นทางโฮจิมินห์ในลาวและกัมพูชาเข้ามาสู่พื้นที่ดังกล่าว ในระหว่างนี้เองพลเอกชูวุยมานผู้บัญชาการกองพลน้อยของฝ่ายเวียดนามเหนือก็กำลังเตรียมการส่งกำลังทหารเข้าแย่งพื้นที่ในจังหวัดเปกูและคอนทูม โดยกรมที่ สามสิบสอง ของกองทัพเวียดนามเหนือได้รับคำสั่งให้เคลื่อนที่เข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของหน่วยรบพิเศษเวียดนามใต้ที่เมืองเปลแมและดักโคเพื่อเป็นการเปิดเส้นทางหลักมุ่งหน้าสู่เมืองเปกู ทหารเวียดนามเหนือจากกรมที่ สามสิบสอง เปิดฉากเข้าโจมตีที่มั่นหน่วยรบพิเศษเวียดนามใต้ที่เมืองดักโก ฐานแห่งนี้อยู่ใต้การบังคับบัญชาของหน่วยรบพิเศษสหรัฐและมีกองกำลังประจำถิ่นชาวม้งรวมอยู่ด้วยโดยทหารเวียดนามเหนือได้โอบล้อมและโจมตีฐานที่มั่นดังกล่าวอย่างรุนแรงหน่วยทหารเวียดนามใต้พยายามส่งกำลังเข้าช่วยเหลือแต่กลับถูกซุ่มโจมตีบริเวณทางทิศตะวันออกของฐานประมาณสี่ไมล์ ฝ่ายอเมริกันได้ใช้การโจมตีทางอากาศที่มีประสิทธิภาพเพื่อเป็นการตอบโต้ส่งผลให้หน่วยทหารเวียดนามเหนือได้รับความสูญเสียอย่างหนักและต้องถอนตัวไปในที่สุดแต่ฝ่ายเวียดนามเหนือก็ยังไม่ละความพยายามกรมทหารเวียดนามเหนือที่ สามสิบสอง ซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักจึงได้รับการเสริมกำลังโดยกรมทหารเวียดนามเหนือที่ สามสิบสาม ประสานกำลังกับหน่วยทหารเวียดกงในพื้นที่อีกหนึ่งกองพันทำการจัดตั้งฐานที่มั่นบริเวณภูเขาชูปองซึ่งมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางไมล์อยู่ทางตอนใต้ติดกับแม่น้ำรังภาษาเวียดนามนั้นเรียกแม่น้ำว่าเอียสถานที่แห่งนี้จึงได้รับการขนานนามว่าเอียดรังหรือแม่น้ำรังนั่นเองภูมิประเทศบริเวณนี้เป็นที่ราบสูงเต็มไปด้วยป่าทึบ พลเอกชูวุยมานผู้บัญชาการกองพลน้อยของเวียดนามเหนือได้สั่งการให้กรมทหารเวียดนามเหนือที่ สามสิบ สอง สามสิบสาม และ หกสิบหก ทั้งสามกรม ซึ่งมีฐานะเทียบเท่าหนึ่งกองพล ประกอบด้วยกองพันทหารราบจำนวน เก้า กองพัน แต่ละกองพันมีกำลังพล ห้าร้อยห้าสิบ นาย สนับสนุนด้วยปืนใหญ่และหน่วยต่างๆ จึงนับว่าเป็นการปฏิบัติการของกองทัพเวียดนามเหนือในระดับกรมที่มีจำนวนถึง สาม กรมเป็นครั้งแรกในดินแดนของเวียดนามใต้ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ฐานของทหารเวียดนามใต้ที่เมืองเปลแมก็ถูกฝ่ายเวียดนามเหนือโจมตี ทหารเวียดนามใต้และหน่วยรบพิเศษกรีนแบเร่ของสหรัฐอเมริกาทำการต่อสู้ป้องกันฐานอย่างทรหด พร้อมกับร้องขอการสนับสนุนกำลังเสริมจากเมืองเปลกู แต่ผู้บังคับหน่วยทหารเวียดนามใต้ที่เมืองเปลกู กังวลต่อการซุ่มโจมตีของฝ่ายเวียดนามเหนือ เหมือนเมื่อครั้งที่เคยนำกำลังไปช่วยทหารเวียดนามใต้ที่เมืองดักโก จึงไม่ยอมส่งกำลังไปช่วยทำให้พลเอกวิลเลียมเวสต์มอร์แลนด์ต้องส่งกำลังทหารจากกองพลน้อยที่หนึ่งสังกัดกองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศเข้าไปให้การคุ้มกันกองกำลังสนับสนุนดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม กองกำลังผสมระหว่างทหารม้าอเมริกันและทหารเวียดนามใต้ได้เคลื่อนกำลังเพื่อเข้าช่วยเหลือฐานของหน่วยรบพิเศษเวียดนามใต้ที่เมืองเปลแม ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ พวกเขาถูกซุ่มโจมตีจากฝ่ายคอมมิวนิสต์อย่างดุเดือด แต่ด้วยการสนับสนุนทางอากาศของฝ่ายอเมริกันที่มีความรุนแรงและแม่นยำก็สามารถทำลายข้าศึกลงได้ หลังจากนั้นกองกำลังผสมของกองพลน้อยที่หนึ่งได้เข้าปลดปล่อยฐานเปลแมดังกล่าวได้ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ความสำเร็จในครั้งนี้ส่งผลให้พลเอกเวสต์มอร์แลนด์เกิดแนวความคิดที่จะใช้หน่วยทหารม้าส่งทางอากาศในลักษณะเชิงรุกเพื่อปฏิบัติภารกิจค้นหาและทำลายกองกำลังของข้าศึกแทนการตั้งรับพลตรีคินนาดจึงได้รับคำสั่งให้เตรียมการรุกครั้งใหญ่โดยมอบหมายภารกิจให้กองพลน้อยที่หนึ่งสังกัดกองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติภารกิจสำคัญ โดยฝ่ายข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาได้ตรวจพบทหารเวียดนามเหนือที่ล่าถอยจากการรบที่เมืองเปลแมแล้วเข้าสู่พื้นที่บริเวณหุบเขาเอียดรัง พลตรีคินนาดจึงวางแผนส่งกำลังทหารจากกรมทหารม้าที่เก้าสังกัดกองพลน้อยที่หนึ่งกองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศเข้าทำการค้นหาและกวาดล้างข้าศึกในพื้นที่ดังกล่าวโดยไม่ทราบมาก่อนว่าพื้นที่แห่งนี้คือฐานที่มั่นของกองทัพเวียดนามเหนือสังกัดกรมที่ สามสิบสอง สามสิบสาม และ หกสิบหก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าโจมตีฐานของเวียดนามใต้ที่เมืองเปลแมอีกครั้ง ในขณะเดียวกันทหารอเมริกันจากกองพลน้อยที่หนึ่งสังกัดกองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศก็ทำการลาดตระเวนเพื่อค้นหากองกำลังเวียดนามเหนือที่ล่าถอยมาจากการโจมตีเมืองเปลแมโดยส่งกองร้อยที่หนึ่งสังกัดกรมทหารม้าที่เก้าออกไปทำหน้าที่เป็นหัวหอกโดยใช้ยุทธวิธีการลาดตระเวนด้วยเฮลิคอปเตอร์ซึ่งเป็นการใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบบ ยู เอช หนึ่ง ลำเลียงทหารราบทำการลาดตระเวนทางอากาศหรือที่เรียกกันว่าหมวดปืนเล็กยาวทางอากาศหรือ Aero Rifle Platoon ซึ่งหากชุดลาดตระเวนตรวจพบข้าศึกเมื่อใดก็จะเข้าทำการโจมตีโดยส่วนกำลังรบหลักของกรมทหารม้าที่หนึ่งประกอบไปด้วยกองพันปืนเล็กยาวทางอากาศจำนวนสามกองพันสนับสนุนด้วยปืนใหญ่และเฮลิคอปเตอร์ gunship ที่พร้อมให้การสนับสนุนด้วยจรวดหลายลำกล้องและปืนกลหนัก ฝ่ายอเมริกันไม่ได้ล่วงรู้เลยว่าการโจมตีฐานของพวกตนที่เมืองเปลแมเป็นการปฏิบัติการของกำลังรบหลักของกองทัพเวียดนามเหนือ ทำให้คาดการณ์อย่างผิดพลาดว่ากำลังของฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่เข้าโจมตีนั้นเป็นเพียงกองโจรของทหารเวียดกงเมื่อเสร็จภารกิจแล้วก็จะมุ่งหน้ากลับหมู่บ้านของตนเองแต่ความเป็นจริงทหารของเวียดนามเหนือจากกรมที่สามสิบสองและสามสิบสามได้เดินทางกลับไปยังที่มั่นของตนเพื่อสนธิกำลังกับกรมที่หกสิบหกเตรียมการย้อนเข้าตีฐานเปลแมอีกครั้ง การลาดตระเวนทางเฮลิคอปเตอร์ของฝ่ายอเมริกันประสบผลสำเร็จอย่างมากและสามารถตรวจพบกองกำลังข้าศึกในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจึงได้แจ้งกลับไปยังหน่วยพร้อมกับได้เข้าโจมตีโรงพยาบาลสนามของกองทัพเวียดนามเหนือในเวลาประมาณ แปดนาฬิกา ภายในเวลาเพียงสามสิบนาทีทหารเวียดนามเหนือจำนวนสิบห้านายก็ถูกสังหารอีกสี่สิบสามนายถูกจับได้พร้อมกับเอกสารและอุปกรณ์ด้านการแพทย์ถูกยึด การรบครั้งนี้ยืดเยื้อออกไปทหารอเมริกันสามารถตรวจพบศพข้าศึกเป็นจำนวนเก้าสิบเก้าศพในขณะที่ฝ่ายตนเองเสียชีวิตสิบเอ็ดศพ หากประเมินตามการนับศพหรือ body count แล้วการรบครั้งนี้ฝ่ายสหรัฐเป็นฝ่ายกำชัยชนะได้อย่างเด็ดขาด แต่จากความเคลื่อนไหวของฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่มีอยู่อย่างหนาแน่นทำให้พลตรีคินนาตระหนักดีว่าพื้นที่บริเวณชูปองแห่งนี้อาจจะเป็นฐานกำลังหลักของฝ่ายเวียดนามเหนือดังนั้นในวันที่เก้าพฤศจิกายนหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้าเขาจึงสั่งการให้กองพลน้อยที่หนึ่งของกองพลทหารม้าที่หนึ่งส่งทางอากาศพร้อมด้วยกองพลน้อยที่สามที่มีฉายาว่าแกรี่โอเว่นเตรียมการเข้าโจมตีฐานที่มั่นของฝ่ายคอมมิวนิสต์โดยกำลังพลที่เคลื่อนที่เข้าโจมตีข้าศึกด้วยการลำเลียงพลของเฮลิคอปเตอร์นั้นคือกองพันที่หนึ่งสังกัดกรมทหารม้าที่เจ็ดภายใต้การบังคับบัญชาของพันโทฮาโรจีมัวซึ่งได้เดินทางเข้าสู่พื้นที่การรบโดยเฮลิคอปเตอร์พันโทมัวได้นำทหารราบของเขาลงสู่พื้นที่ส่งลงที่มีนามเรียกขานว่า เอ็กซ์เรย์ โดยก่อนหน้านี้ในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพื้นที่ดังกล่าวได้ถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่และจรวดจากเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ หลังการโจมตี ยี่สิบ นาทีผ่านไปทหารอเมริกันนำโดยหน่วยที่เป็นหัวหอกคือกองร้อยบีนำโดยร้อยเอกจอห์นดีเฮอร์เรนซึ่งถูกลำเลียงด้วยเฮลิคอปเตอร์จำนวน สิบหก ลำได้นำกำลังพลเข้าจัดแนวป้องกันพื้นที่ส่งลงซึ่งเต็มไปด้วยหญ้าสูงท่วมศีรษะและแนวต้นไม้ที่เป็นป่าทึบสลับกับป่าโปร่งเมื่อกองร้อยบีสามารถจัดตั้งแนวป้องกันได้แล้วกองร้อยเอก็เดินทางมาถึงพร้อมกับส่งกำลังทหารออกไปทำการลาดตระเวนทางตอนเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือของพื้นที่ส่งลงซึ่งพื้นที่เป็นแนวภูเขาและเนินเขาที่ไม่สูงมากนักตามติดมาด้วยกองร้อยสี่และกองร้อยดีที่เดินทางมายังพื้นที่ส่งลงด้วยเฮลิคอปเตอร์ตามลำดับ พันโทมัวได้จัดตั้งกองบังคับการกองพันขึ้นบริเวณเนินเขาใกล้พื้นที่ส่งลงพร้อมกับสั่งการให้ร้อยเอกเฮอเรนจัดชุดลาดตระเวนจากกองร้อยบีออกไปลาดตระเวนหาข่าวในพื้นที่ใกล้เคียง ภายในเวลาไม่กี่อึดใจหมวดที่หนึ่งของกองร้อยบีก็สามารถจับกุมทหารเวียดนามเหนือได้หนึ่งนายเชลยศึกนายนี้ได้ให้ข้อมูลแก่ฝ่ายอเมริกันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่มั่นขนาดใหญ่ของฝ่ายคอมมิวนิสต์พันโทมัวจึงสั่งให้กองร้อยบีเคลื่อนที่ไปยังเนินเขาที่อยู่ทางตอนเหนือ กองร้อยบีจัดรูปขบวนเป็นรูปสามเหลี่ยมแหลมหลังโดยให้หมวดที่หนึ่งอยู่ปีกซ้ายหมวดที่สองอยู่ปีกขวาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าคู่ขนานกันและมีหมวดที่สามเป็นกำลังสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหมวดที่หนึ่งก็ปะทะกับกำลังของข้าศึกการรบเป็นไปอย่างรุนแรงจนทำให้ต้องร้องขอการสนับสนุนร้อยเอกเฮอเรนจึงส่งกำลังพลจำนวน ยี่สิบเจ็ด นายของหมวดที่สองนำโดยจ่าสิบเอกคลาย อีซาเวชเคลื่อนที่จากปีกขวาไปสนับสนุน ในระหว่างกำลังเคลื่อนที่ไปนั้นก็ได้เกิดปะทะกับกำลังของทหารเวียดนามเหนือซึ่งซุ่มโจมตีอยู่และตกอยู่ในวงล้อมในที่สุดร้อยเอกเฮอเรนจึงสั่งการให้หมวดที่สามซึ่งเป็นส่วนสนับสนุนเคลื่อนที่เข้าช่วยเหลือแต่ปรากฏว่ากำลังทั้งหมดก็ตกอยู่ในวงล้อมของกองกำลังขนาดใหญ่และมีอาวุธครบมือของฝ่ายคอมมิวนิสต์ พันโทมัวจึงได้ร้องขอการสนับสนุนทางอากาศและปืนใหญ่เข้าช่วยเหลือกองร้อยบีซึ่งตกอยู่ในวงล้อมพร้อมกับส่งกองร้อยเอเข้าสนับสนุนแต่กองร้อยเอต้องปะทะกับกำลังของฝ่ายเวียดนามเหนืออย่างรุนแรงอีกการรบขยายตัวไปเกือบทั่วทั้งพื้นที่ฝ่ายเวียดนามเหนือระดมยิงด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดเข้ามาอย่างหนาแน่นกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดจำนวนหนึ่งถูกระดมยิงมายังพื้นที่ส่งลงของเฮลิคอปเตอร์จนพันโทมัวต้องสั่งยกเลิกการลำเลียงพลโดยเฮลิคอปเตอร์เป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของเครื่องบินและกำลังพลที่จะเดินทางเข้ามาเสริมกำลัง ในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีสถานการณ์อยู่ในสภาวะคับขันฝ่ายอเมริกันมีกำลังน้อยกว่าอย่างมากในอัตราส่วน หนึ่ง กองพันต่อ เก้า กองพันหรือ หนึ่งต่อเก้า ทหารของพันโทมัวจึงถูกบดขยี้โดยทหารฝ่ายเวียดนามเหนือ พันเอกโทมัส บราวน์ผู้บังคับการกองพลน้อยที่สามจึงตัดสินใจส่งกองพันที่สองของกรมทหารม้าที่เจ็ดหรือกรมทหารม้าแกรี่โอเว่นมีที่มั่นอยู่ที่ฐานอานแคร์เข้าช่วยเหลือกองพันของพันโทมัวโดยการลำเลียงพลเข้าสู่พื้นที่ด้วยเฮลิคอปเตอร์พร้อมกับสั่งการให้กองพันที่สองสังกัดกรมทหารม้าที่ห้าเดินทางเข้ามายังพื้นที่ส่งลงซึ่งมีนามเรียกขานว่าพื้นที่ส่งลงวิกเตอร์อยู่ห่างจากพื้นที่ส่งลงเอ็กซเรย์ไปทางตอนใต้ประมาณห้าไมล์เพื่อเตรียมเข้าสนับสนุนทางภาคพื้นดิน ในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกากองพันที่หนึ่งสังกัดกรมทหารม้าที่ห้าของพันโทมัวก็สามารถรวบรวมกำลังพลที่เหลือทำการจัดตั้งแนวตั้งรับไว้อย่างเหนียวแน่น ในขณะที่ฝ่ายเวียดนามเหนือต่างทุ่มเทกำลังเข้ามาหวังบดขยี้ทหารอเมริกันในวงล้อมให้ย่อยยับ พันโทมัวได้ร้องขอการยิงสนับสนุนจากปืนใหญ่และเครื่องบินนานาชนิดพร้อมทั้งสั่งการให้กองร้อย ซี และกองร้อย ดี ป้องกันพื้นที่ส่งลงที่มีอยู่เอาไว้อย่างเหนียวแน่นมิให้ฝ่ายเวียดนามเหนือยึดครองได้เพราะพื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดเดียวเท่านั้นที่จะใช้ในการส่งกำลังสนับสนุนจากเฮลิคอปเตอร์ ในขณะเดียวกันกองร้อย เอ และ บี ก็รวมกำลังกันเพื่อเข้าช่วยเหลือทหารอเมริกันที่ถูกโอบล้อมโดยเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีทหารเวียดนามเหนือที่โอบล้อมในเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีแต่ก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกลมากนักเนื่องจากได้รับการต่อต้านอย่างรุนแรงจากฝ่ายเวียดนามเหนือทำให้พันโทมัวจึงตัดสินใจถอนกำลังกลับมาแล้วปล่อยให้กองกำลังทหารอเมริกันนำโดยจ่าสิบเอกซาเวชต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดท่ามกลางวงล้อมของทหารเวียดนามเหนือซึ่งพยายามที่จะโจมตีตลอดทั้งคืนเพื่อกวาดล้างทหารอเมริกันในวงล้อมทั้งหมดแต่ทหารอเมริกันก็ทำการต่อสู้อย่างหัวชนฝา ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกากำลังสนับสนุนจากกองร้อยบีของกองพันที่สองสังกัดกรมทหารม้าที่เจ็ดก็เดินทางมาถึงทำให้พันโทมัวสามารถจัดตั้งแนวตั้งรับได้อย่างมั่นคงมากขึ้น อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่ฝ่ายอเมริกันมีกำลังน้อยกว่าฝ่ายเวียดนามเหนืออย่างมากทำให้ทหารอเมริกันทั้งหมดตกอยู่ในวงล้อมของข้าศึกไปโดยปริยาย การสู้รบดำเนินไปตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงรุ่งอรุณของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนทหารเวียดนามเหนือก็เริ่มโจมตีจากทางทิศใต้ส่งผลต่อกองร้อย ซี และกองร้อยดีของพันโทมัวอย่างรุนแรงพวกเขาได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่ในระหว่างห้วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานนั้นกำลังสนับสนุนของฝ่ายอเมริกันก็เดินทางมาถึงในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาและเริ่มโจมตีตอบโต้ฝ่ายเวียดนามเหนืออย่างรุนแรงจนต้องล่าถอยกลับไป ช่วงนี้พันโทมัวได้สั่งการให้เข้าช่วยเหลือทหารอเมริกันหมวดที่สองของจ่าสิบเอกซาเวชออกมาได้โดยร้องขอการสนับสนุนอย่างรุนแรงจากปืนใหญ่และการโจมตีทางอากาศในลักษณะ Broken Arrow ซึ่งเป็นการโจมตีอย่างรุนแรงด้วยการระดมเครื่องบินนานาชนิดเข้าทำการสนับสนุนกองพันที่หนึ่งของพันโทมัวจนฝ่ายเวียดนามเหนือต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนัก การรบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนฝ่ายเวียดนามเหนือเสียชีวิตเป็นจำนวนถึง หกร้อยสามสิบสี่ นายในขณะที่อเมริกันสูญเสียไป เจ็ดสิบเก้า นายและได้รับบาดเจ็บถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นายแต่การรบก็ยังไม่ยุติลงง่ายๆเพราะในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนหลังจากที่หน่วยทหารอเมริกันทั้งหมดได้รับคำสั่งให้ถอนตัวเพื่อเตรียมการทิ้งระเบิดของเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี ห้าสิบสอง เหนือพื้นที่เมืองชูปองและยังคงมีการปะทะกับฝ่ายเวียดนามเหนืออย่างต่อเนื่อง การรบที่หุบเขาเอียดรังได้ยุติลงอย่างสิ้นเชิงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เมื่อฝ่ายอเมริกันได้ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ทั้งหมดการรบในครั้งนี้นับเป็นการปะทะกันครั้งแรกของทหารสหรัฐอเมริกากับทหารหลักของกองทัพเวียดนามเหนืออีกทั้งยังเป็นสิ่งที่แจ้งเตือนให้ฝ่ายอเมริกันได้รับรู้ว่าข้าศึกของพวกเขาที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอยู่นั้นมีความมุ่งมั่นและมีความกล้าหาญไม่ย่อหย่อนไปกว่าทหารอเมริกันเลยแม้ทหารเวียดนามเหนือจะมีเทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ด้อยกว่ารวมทั้งไม่มีการสนับสนุนทางอากาศที่ทรงประสิทธิภาพ แต่พวกเขาก็สามารถยืนหยัดต่อสู้กับทหารอเมริกันได้อย่างสมน้ำสมเนื้อด้วยความกล้าหาญความรักในมาตุภูมิของตนเองแม้จะต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนักสมรภูมิที่หุบเขาเอียดรังยังถือว่าเป็นสมรภูมิรบที่ทำให้โฮจิมินห์เกิดความเชื่อมั่นว่าฝ่ายเวียดนามเหนือสามารถพิชิตทหารอเมริกันได้